ทำไมมันถึงชื่อ Six Day ฮะ
ดู
เฮ้ย มันเบาขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ104 โลอันนี้นะครับ
นี่ถ้าล้มแปะมือต้องจ่ายนะเนี่ย
<laughs> ผม
39,000นะฮะ เราก็
ตัวนี้30,000 กว่าบาทครับใช่
ก็สั่งมาแบบไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็
ใช่ครับ 18,000ครับ
เนี่ย
นี่
เรามาดูพระเอกของวันนี้กันนะฮะ รถที่ใฝ่ฝัน
นี่ครับผม
นี่เลยมาแล้วนะฮะ KTM SIXDay
KTM ใช่ครับ
ทำไมมันถึงชื่อ Six Day ฮะ
Six Day นี่เป็นรายการแข่งครับใช่ มันจะชื่อว่า International Six Day ครับ ก็คืองานแข่งครั้งนี้มันจะจัดทั้งหมด 6 วัน
อ๋อ
ในการแข่งขันครับ ใช่
นึกว่าเป็นชื่อรุ่นที่เขาอยากตั้งขึ้นมาเอง
ครับผม
อ๋อไม่ใช่ มันมีความเป็นมา
มันมีความเป็นมาครับ ใช่ เพราะว่าตัว Six Day เนี่ย ความเป็นมาของงานแข่งเนี้ยเกือบ100 ปีแล้วนะครับ ใช่ครับ แล้วก็แต่ละปี
อืม
KTM เขาก็จะผลิตลายที่มันสอดคล้องกับธงชาติของประเทศนั้นๆในการจัดแข่งครับ
อ๋อ เนี่ยคุณผู้ชม อันนี้เป็นลายนะ คือตอนแรกเนี่ยจะสั่งชุดสีแล้วก็จะทำสติกเกอร์ แต่ไม้บอกว่า เอ้ยพี่
มันคือ Six Day ครับ
มันคือ Six Day พี่มันคือแบบถ้าพี่ไปเปลี่ยนเนี่ย
ใช่ครับ
มันไม่มีใครรู้แล้วว่าพี่ขี่
ใช่ครับผม
Six Day เอ้ยดูไม่รู้จริงๆหรือว่าสมมติถ้าพี่เปลี่ยนชุดสีเนี่ยเปลี่ยน fairing เนี่ย เขาจะรู้ไหมดูอย่างอื่นได้ไหม
ก็จะดูรู้ ต้องสังเกตนิดๆหน่อยๆครับ แต่ว่าบางลูกค้าที่ซื้อตัวธรรมดาไปอ่ะก็สามารถไปอัปเกรดนู่นนี่นั่นให้เป็นแบบคล้ายๆของ Six Day ได้ อย่างเช่นหลักๆเลยนะ Six Day ถ้า ดูนะครับล้อมันจะเขียน
อ๋อ
Six Day เลยตัวทั่วไปไม่มีเขียนครับ
Six Day นะคุณผู้ชมไอ้
ใช่ครับผม
มีอย่างอื่นอีกไหม
ล้อจะเขียน Six Day เลย แล้วก็ตัวแผงคอครับ แต่ว่าตัวแผงคอที่เป็นสีส้มเนี่ยครับ มันจะมีตัวที่เป็นตัว Factory ครับ
ตอนแรกเราก็ไปดูค่ายอื่นแล้ว สุดท้ายไม้บอกว่าพี่ผมเชียร์ KTM ถ้างบถึง
ถ้าเกิดสมมุติอยากเล่นวิบากครับอันนี้
คือไม่ใช่อะไรหรอก มันขาย KTM มันเลยเชียร์ KTM เอาไม่ใช่
ถ้าอยากสุดเรียกว่าอยากสุดดีกว่า
ไหน
ผมแนะนำว่าให้เล่นพวกอันนี้ครับ
อ่า
พวก KTM อะไรพวกนี้เพราะว่าคันเร่งมันแล้วก็อะไรพวกนี้ ถ้าเราชอบความมันน่ะ
ใช่ใช่
พวกอันนี้ทีเดียว
ก็คือจบไปเลย ซื้อทีเดียวเลยเพราะว่าผมก็สังเกตหลายๆหลายๆคนแล้วเวลาแบบไปขี่เล่นหรือว่าสายป่าเนี่ยเขาก็จะไปจบที่
ใช่ครับผม
KTM
ใช่ครับ เริ่มจากรถญี่ปุ่นแล้วก็ขยับมาเนี่ยครับ KTM Husqvarna อะไรเงี้ยครับใช่
สุดท้ายก็ไปจบที่ KTM ไฮไลท์ต่อไปของเจ้า Six Day ฮะ มีอีกไหม
ก็คันนี้ครับอ่ะผมให้พี่ทายก่อนน้ำหนักเท่าไหร่
ไม่รู้เลย
ประมาณ
ยังไม่ได้ดูสเปคเลยรู้
คันนี้ครับน้ำหนักโดยรวมเลยทั้งคัน104 โล
อ๋อ104 โล
เดี๋ยวผมไอ้นี่ให้ดูครับ
อันนี้คือซื้อแล้วนะคุณผู้ชม
อ่ะดู
เฮ้ย มันเบาขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ104 โลอันนี้นะครับ
นี่ถ้าล้มแปะมือต้องจ่ายนะเนี่ย
<laughs>
ก็ยังคิดอยู่เอาขึ้นอันนี้ยังไงวะ
ครับ ตัวโครงครับตัว subframe นะครับ
อ่า
ที่เห็นกันหลักๆอ่ะทั่วไปจะเป็นเหล็กใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อันนี้เรียกว่า chromoly เป็นวัสดุจากโครเมียมบวกอลูมิเนียม
อ๋อจะได้เบาและแข็งแรง
สร้างมาเป็นใช่ครับผมเบาและแข็งแรงครับ
อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเขาเรียกว่าอะไรนะมาเตรียม
ครับใช่ครับ
มาเช็คระบบไฟระบบเครื่องอะไรก่อน
อันนี้สตาร์ทติดแล้วนะครับลองฟังเห็นไหมครับ
อ๋อนี่อ่ะฟังท่อเดิมกันหน่อยคุณผู้ชม
แต่อันนี้เป็นท่อเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวรอฟัง
นี่อันนี้ท่อเดิม
เดี๋ยว
เดี๋ยวไฮไลท์เดี๋ยวไฮไลท์เดี๋ยวรอดูหลังจากนี้ฮะว่าเรามีเตรียมอะไรแล้วบ้างนะฮะ
ได้ครับ เดี๋ยวมาฟังข้อแต่งกันแล้วก็นี่ครับที่ดูตรงนี้ก่อน ผมให้ดูครับตัวนี้มันจะมี traction ให้ปรับด้วย
อ่า
traction เนี่ยปิดกับเปิด
อืม
แล้วก็ map อะครับมี map 1กับ map 2ก็คือความแรงของ map 1กับ map 2อาจจะแตกต่างกันครับ
อ๋อไม่ใช่แผนที่ใช่ไหมคุณนึกว่าเปิด
ใช่ขึ้นอยู่ ไม่ใช่
GPS ได้
<laughs> ขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าความพร้อมจะซิ่งของเราแล้วก็รูปแบบทางที่เราจะเจอ
อ๋อไม่ใช่
ใช่
GPS นะแมปนะคุณผู้ชมนะมันเป็นเหมือนคล้ายๆโหมดการขับขี่
ไม่ใช่ครับผม <laughs> ใช่ครับผม
โอเค
แล้วก็รถตัวนี้ครับมีการ service ของรถนับเป็นชั่วโมงครับผม
อันนี้หน้าจอนะฮะ อันนี้รันไปให้แล้ว4 นาทีนะคุณผู้ชมก็คือ warm เครื่อง
ใช่ เป็น 0.4 ครับใช่ครับผม โอเค
ก็คือเวลา service เขาจะนับเป็นชั่วโมงใช่ไหมเขาไม่ได้นับเป็นกิโลเนาะ
ใช่ครับผม ไม่ได้นับเป็นกิโลครับ
โอเคโอเค
สตาร์ทเลยนะ อันนี้เครื่องเย็นนะสตาร์ททีเดียวครับ
อ่า
ตัวท่อเดิมตัวนี้ครับจะมีตะแกรง
อ่า
มันเลยเสียงอันๆหน่อยเพราะว่า
เสียงอันอยู่
ทำเพื่อให้ผ่านยูโรโฟ
เข้าใจ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ว่าใส่ของแต่งมาแล้ว อ่ะใช้ได้ใช้ได้ เร้าใจแล้วอยากขี่มากของแต่ง
มาดูของแต่งกันดีกว่า
ที่สั่งมาก็อตามที่ไม้ request ไปนะฮะอันนี้
โอเคครับผม
ท่อ full ก็เลยดิกูต้องการโชว์ท่อ full กันเลย
โอเค ดูท่อกันแล้วครับตัวนี้จะเป็น FMS ครับเป็น Full System ครับ
FMS นะฮะ
ใช่ครับ
ทำไมถึงเชียร์แบรนด์นี้ฮะ
มันผมว่ามันคือสุดของตัว 350 EXC
อ๋อ
ใช่ครับจริงๆมันมีอาคาอีกครับแต่ว่าถ้าเกิดเราชอบลั่นๆอ่ะมาเล่นตัวนี้ดีกว่า
อืม
ครับ
อืม
แล้วก็ตัวนี้
ก็คือตรงรุ่นเลยใช่ไหม
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นคอท่อครับ
ฟูนะฮะมีทั้งปลายมีทั้งคอนะคุณผู้ชม
ใช่ครับเป็นฟูครับผม
นี่ อ่า เดี๋ยววันนี้เราใส่เลย
แล้วก็มาดู ตัวนี้ครับ นี่ อันนี้คือยางในรถวิบากครับ
อ่า เออเนี่ยเห็นบอกกันจังว่าต้องเป็นเขาเหมือนอะไรยางตันเหรอหรือว่าอะไรอ่ะ
ตัวนี้จะเรียกว่า tubeless ครับผมก็คือการทำงานของมันอ่ะมันจะมี2ชั้นครับ
อ่าใช่เนี่ย
พอเวลาเราใส่ลมยางพอใส่ตัวนี้เข้าไปในกระทะแล้วครับแล้วเราก็เติมลมเข้าตัวนี้ลูกแดง100 psi
อ่า อ่า ก็คือยางดำก่อนนะคุณผู้ชมเนี่ยคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีทั้งยางเหมือนยางนอกยางในเลยนะแต่ว่าไอ้สองเส้นนี้ก็จะไปอยู่ในยางดำของเราอีกทีหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับก็คือตัวยางเส้นแดงเนี่ยครับมันจะไปรัดขอบยางนอกสีดำไอยางนอกนะครับ
อ่า อ่า อ่าใช่
ให้ตัวพื้นที่ตรงกลางของยางดำนะครับ
อ่า
ดูรูปสีฟ้านี่นะ นี่ อันเนี้ยคือยางนี้มันจะไปรัดขอบยางกับกระทะ
อืม
เพื่อให้ตรงเนี้ยสามารถเติมลมหรือไม่เติมลมก็ได้รถก็ขี่ได้
อ๋อ อ๋ออ๋อ
คืออันเนี้ยต่อให้รถยางรั่วยางระเบิดรถก็ขี่ได้ครับ
อ๋อ
ใช่ข้อดีของมันครับ
ก็คือสาเหตุที่เขาทำอ่ะคุณผู้ชมอย่างว่ารถสายนี้มันก็ต้องเข้าไปในป่านะคือถ้าไปยางรั่วยางอะไรในป่ามันก็ลำบากอีก
ใช่ครับ ใช่แล้วก็ข้อดีของตัวเนี้ยครับ
ก็คือ ก็คือเหมือนว่าเป็นการ save ไปในตัวเอาไว้ง่ายๆอ่ะ
ใช่ครับ อีกอย่างข้อดีของมันนะครับ ก็คือถ้าเกิดสมมติว่าพี่ขี่ทางที่มันเป็นเนินและเป็นดินร่วนซุยๆ
อ่า
ปรับลมเป็นประมาณ1หรือ2 psi มันก็สามารถปั่นล้อไปได้ช้าๆขึ้นไปเรื่อยๆได้เลยครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นยางปกติมันจะปรับได้ประมาณสัก
อ่า อ๋อ อืม
4-5 psi เงี้ยมันก็ไม่สามารถปั่นได้ครับ
อืม อืมเอาไล่ราคาก่อนท่อนี่เท่าไหร่นะ
ข้อ
ท่อฟูอ่ะที่สั่งมา
39,000ครับผม
39,000นะฮะเราก็สั่งจ่ายเงินอย่างเดียวฮะไม่ได้สนใจ
<laughs>
39,000อันนี้ชุดนี้ยางหน้าหลัง
ตัวนี้ครับเส้นละ 4,000
เส้นละ4,000แต่ว่าเข้าป่าอุ่นใจ
อุ่นใจแน่นอนครับ
เผื่ อไปทิ่มไม้ยังไงก็ยัง
ใช่ครับถ้าไม่ได้ทิ่มขนาดว่าทะลุเกือบถึงกระทะนะ
ขี่ได้ อ่าอ่า
ถ้าไม่ได้ทิ่มทะลุอันนี้อีกทีหนึ่งก็ไม่มีทางรั่วครับ
อ่าอ่า อ่าโอเคต่อไปต่อไป
โอเค
อันนี้เราซื้อเก้าอี้มาสำหรับนั่งนะฮะเวลาล้างรถ
นั่งรถครับ <laughs> อ๋อเวลาจะล้างรถหรืออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออไม่อันนี้มันคือคล้ายๆ stand นั่นแหละใช่ไหมเอาไว้ตั้งรถเหมือนเก้าอี้ตัวเนี้ย
ใช่ครับผม ใช่ครับ
แต่ก็ซื้อให้มันดูดีหน่อย
โอเค มาดูวัสดุตัวนี้ครับ ตัวนี้เรียกว่าเค้กครับ
มันคืออะไร
ตัวเค้กเนี่ยครับก็คือตัว
อันนี้สายถักแน่นอน
ใช่ครับ เป็นตัวคลัตช์น้ำมันที่มีเบรกอยู่ในตัวด้วย
โอเคแล้วมันจะใช้ยังไงวะกูก็สั่งอีกแล้วนะฮะไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
<laughs> เป็นอย่างนี้ครับ เป็นใช้งานประมาณนี้ครับใช้สองเนี่ย
อันไหนมันคือเบรกอันไหนมันคืออะไร อันไหนมันคือคลัตช์อันไหนมันเบรกวะ
<laughs> ตัวนี้ ผมไม่เคยได้สัมผัสมันแพงจริงๆครับ ตัวนี้30,000กว่าบาทครับใช่
ก็สั่งมาแบบไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็ไม้บอกว่าไอ้สุดไว้ก่อนพี่กูก็สั่งอ่ะ
ใช่ครับ <laughs> ใช่ก็คือข้อดีของตัวนี้ครับ เราสามารถใช้คลัตช์แค่นิ้วเดียวได้ แล้วมันก็มีเบรกให้เราด้วย
อืม อ๋อ
เราสามารถประคองเบรกได้ด้วยครับ
ก็เหมือนแบบเวลาเป็นเบรกหลังใช่ไหม
ใช่ครับ มีเบรกหลังแล้วก็มีคลัตช์ในตัวด้วย
ใช่ไหม เหมือนแบบบางช่วงเราแบบไม่สามารถที่จะเหยียบ
เหยียบเบรกหลังได้ก็ใช้บนนี้ได้
เบรกหลังได้นะฮะเพราะว่าเท้าเราไปค้ำอยู่อย่างเงี้ย
ใช่ หรือว่าสายสตันครับ
เราก็ อ๋อเออใช่สายสตันเออนึกออกเลยถ้าแบบ
ยกล้อใช่ครับ ใช่ครับ ตัวนี้มันจะใหญ่เป็นพิเศษ เพราะมันจะมีตัวปั๊มของตัวเบรกแล้วก็ตัวคลัตช์น้ำมันครับ
อืมอันนี้ใส่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับใส่ได้ครับจะใช้เวลาการไล่น้ำมันนิดนึง
เออไม่รู้ว่าสั่งมาแล้วนะ
แต่ก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับผม
อืม อ่าโอเค
30,000 กว่าบาทครับ
อันนี้อีก30,000กว่าบาทนะฮะคุณผู้ชมอันนั้น30,000ปลายๆนะฮะอันนี้4,000กว่าอันนี้ก็อีก30,000กว่าบาทนะฮะ70,000ได้แล้วนะฮะตอนนี้อ่ะต่อครับ
มาดูครับ อันนี้เป็น
อันนี้กาดหม้อน้ำ
กาดหม้อน้ำครับ ใช่ เป็นของ FLO ครับ ถามว่าของเดิมใช้ได้ไหม ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้ขี่บู๊มากก็โอเคอยู่ครับ
นี่ ของเดิม มันจะเหมือนพลาสติกปะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ข้อเสียมันก็คือมีโอกาสที่ว่าจะบุกง่ายบี้ง่าย
แหกฉีก
ใช่ครับเรา
กันไว้ก่อน
ลงทุนซื้อตัวนี้ดีกว่า ทีเดียวเลยให้มันมา save หม้อน้ำเราครับ
มันก็เหมือนกาดหม้อน้ำรถบิ๊กไบค์ทั่วไปแหละคุณผู้ชม
ใช่ครับ แต่อันนี้แข็งกว่าเยอะครับ
ที่มีของเดิมกับของแต่ง
ใช่
สุดท้ายถ้าเกิดคุณมีงบก็ใส่ของแต่งไปแค่นั้นแหละ
ใช่ ใส่ของแต่งไปเลยให้มัน safe รถเราเราจะได้ไม่ต้องซื้อหม้อน้ำเพิ่มอีกรอบหนึ่งครับ
ใช่ ไปขี่ในป่าทิ่มแทงหม้อน้ำเข้ามานี่แม่งปัญหาเกิดนะคุณผู้ชม
ใช่ครับผม
อ่ะต่อไปครับอันนี้เป็นฝาครอบเครื่องป่ะ
เป็นฝาครอบเครื่องครับครอบแข้งกันรอยฝาแข้ง
ฝาครอบเครื่อง อันนั้นเท่าไหร่นะกัดหม้อน้ำเท่าไหร่นะ
การหม้อน้ำหมื่นนิดๆครับ
หมื่นนิดๆนะฮะอันนี้เท่าไหร่
ใช่ครับ ตัวนี้ประมาณ 6-7 พันครับผม
อันนี้ของยี่ห้ออะไรอ่ะ
ของ เขาเรียกว่าอาเซอร์วิส
ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ
ใช่ <laughs> ลองไปหา
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะไรละ
ผมเพิ่งมาขาย 350 XC เหมือนกันพวกอะไรพวกนี้ก็คือเราเพิ่งมาศึกษาจริงๆเหมือนกัน
อ๋อ แต่ใส่ได้ใช่ไหม
ใส่ได้ครับผมเพราะช่างผมผ่านการอบรมมาเรียบร้อยแล้วครับใช
<laughs> โอเค อ๋อ่โอเคอบรมภาษาใช่ไหม
<laughs> แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวครอบสวิงอาร์มครับ
ข้อสวิงอาร์มนี่ข้างหลังนี่นะคุณผู้ชม
สำหรับสาย safe ครับผมว่าใส่ไว้ก่อนดีกว่าเพราะรถเรามันยังใหม่อยู่ครับ
ใช่ ใส่ไป อันนี้เท่าไหร่ฮะ
ตัวนี้ประมาณ 1,800 1,900 ครับ
อันนั้นไม่เท่าไหร่นะฮะ
แล้วก็ตัวนี้เป็นมือเบรกมือคลัตช์ครับใช่
การมือเบรกมือคลัตช์อ้าวก็ อย่างนี้เราก็เปลี่ยนแค่อันเดียว
เปลี่ยนแค่ข้างเดียว
ข้างเดียวเพราะว่าอันโน้นมันเป็นแบบมีสองอันแล้วนะคุณผู้ชม
ใช่ครับ ใช่ครับผมไว้เผื่อถ้าเกิดสมมติว่าจะเปลี่ยนใส่คลัตช์เดิมก็เอาการอันนี้มาใส่ใหม่ครับ
โอเค แต่เราถอดอันนี้มาใส่อันนี้ไม่ได้เนาะใส่ไม่ได้อยู่แล้วแหละ
ใช่ใส่ไม่ได้ครับผม
มันคนละทรงกันนะฮะ
แล้วก็ตัวนี้เป็นการ์ดแฮนด์ที่เรียกว่าการแฮนด์
อันนี้
power part ครับ การ
มันต่างจากของเดิมยังไงวะ
ของเดิมมันจะไม่
ของเดิมมันจะมีแค่นี้
safe ของเดิมไม่ safe ปลายครับ เวลาล้มหรืออะไรเงี้ยใช่เวลาล้มหรืออะไรเอาก้านเนี่ยมีโอกาสหัก
อันนี้มันก็จะครอบไปเลยนะ ใช่
ถ้าเกิดสมมุติเอาเข้าป่าหรืออะไรเงี้ยผมว่าแนะนำให้ใส่พวกนี้เลยดีกว่าแข็งแรงทนทานอันนี้ประมาณ
อันนี้อีกเท่าไหร่ฮะ
7-8 พันครับ
โอเค ต่อไปฮะ
พักเท้าครับ
อันนี้พักเท้าฮะพักเท้าอีกเท่าไหร่ฮะ
ใช่ เป็น RFX ครับประมาณ 3,000 กว่าบาท
3,000 กว่าบาทนะฮะ อันเนี้ย กาดเนี่ยกูสงสัย
ตัวการเนี่ยครับ
<laughs> มันต่างจากอันเดิมยังไงวะ
จริงๆอะไม่ต่างแต่ว่ามันมาเป็นเซตที่มากับเซตนั้น
อ๋อมันมากับเซตอันนี้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
นึกว่าสั่งมาต่างหากบอกเอาแล้วไม้เล่นกูแล้ว
แล้วก็ตัวนี้เป็นสายดึงแฮนด์ดึงโช้คครับ
ดึงโชค
ใช่
คือเพื่ออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมเวลามันเป็นล้มในป่า
เพื่อนเรียกเพื่อน เรียกเพื่อนด้วย
คือแบบเราแม่งคล่อมรถอยู่อย่างเงี้ยแล้วแบบหรือจังหวะถ้าไม่ได้คล่อมรถแต่แรงเราหมดแล้วอ่ะ
ใช่ครับผม
ก็ให้แบบเพื่อนช่วยยกหรือว่าช่วยลาก
ใช่แล้วก็เวลาอยู่บนเนินนะครับเพื่อนช่วยดึง ดีครับช่วยเราได้เยอะตัวนี้ครับเพราะว่า
ดี เชือกก็ไม่ได้นะฮะแต่ว่าใช้เชือกธรรมดาไม่ได้นะคุณผู้ชมแม่งต้องซื้อสายรัดอันนี้เท่าไหร่วะ
ใช่ อันนี้น่าจะประมาณ 600-700 ครับ
อันนี้ไม่แพงนะ เชือกฟางก็ไม่ได้นะต้องซื้อเชือกเฉพาะของเขา
ไม่ได้ครับ คุยกับเขาไม่รู้เรื่องครับ
เดี๋ยวคุยไม่
ตัวนี้เป็นการดิสหลังครับ
รู้เรื่อง กัดดินหลัง
ข้อดีของมันก็คือ
กันไม่ให้ดิสเบี้ยวอะว่าง่าย
ช่วย save เวลาหินกระแทกจานดิสครับ
อ่า
มันก็ ผมว่ามันดีมีข้อดีเรา ลงทุนซื้อพวกนี้เลยดีกว่า
อืม
ดิสเรามาคดครับ เพราะว่าเราขี่
อืม
hard enduro อะยังไงก็คดครับ
ใช่ถ้า มันไปคดในป่ารถขี่ไม่ได้นี่ซวยเลยนะคุณผู้ชมไอ้ใต้ท้องใช่ไหม
ใช่ครับผม ใช่ครับตัวนี้เป็นพลาสติกที่มันครอบปีกข้างเครื่องหน่อยหนึ่ง
กัดเครื่องนะ อืม
ข้อดีก็คือมีโอกาส save กันแข้งแตกได้ครับ
อ๋อโอเคเหลือชุดนู้นกล่องนู้นอีกนิดหน่อย
ตัวนี้เป็นตัวครอบ
หมดละ
นี่ครับ
อ่า
ครับ
ครอบดิสหน้านะคุณผู้ชม
ใช่ครอบดิสหน้าครับ เวลาการเจอหินอะไรกระแทกแรงๆครับก็ช่วยได้เยอะครับผม
อ่า คือจริงๆแล้วอ่ะพวกไอ้ดิสพวกเนี้ยอะไรที่ว่ามันเกี่ยวกับไอ้ที่ว่าล้อต้องหมุนเนี่ย ผมว่าไปขี่ในป่าถ้า
ครับ
safe ได้ไม่ต้อง safe
ใช่ครับ
นะถ้าแบบไปขี่คนเดียวหรือไปกับเพื่อนเนี่ยถ้ามันขัดขึ้นมาเนี่ยไปไม่ได้เนี่ย
ใช่ครับต้องถอดดิสขี่นะ
ซวยเลยนะ เฮียเลยเออ มีอะไรไหมอันนี้อะไรวะ
มีครับ มีไฟหน้าครับ
นี่วะไฟหน้าแม่งอย่างแพงอ่ะคุณผู้ชม
ไฮไลท์ครับ 77,000 18,000ครับ
เนี่ย
นี่
แต่น้องเขาบอกยังสุดเราก็จัดไปนะครับเป็น LED ของเดิมมันเป็นหลอด
ถ้าอยากสุดต้องเล่นครับ เป็นอันนี้แยกไฮโดรเจน
อ๋อเป็นหลอดไฮโดรเจนนะฮะ
เทมโพอะไรพวกนี้ครับผม
เราไม่ได้ฮะเรา
ฮาโลเจน แล้วก็มาตัวนี้ LED
ต้องเปลี่ยนเป็น LED นะฮะ
สุดตารางครับ ในบ้านเราจะมีอยู่แก๊งหนึ่งชื่อว่าแก๊งล้างผลาญอันนั้นนะครับพอเปลี่ยนโช้คหน้าหลังเซตหนึ่งเกือบ500,000
อืม โอ้โหแล้วมันดีกว่าไหม
มันเป็นอารมณ์รถแข่งที่ใช้ในบนเขาเลยครับ
อ๋อ
ใช่ครับ แต่ว่ารถประเภทนี้มันไม่ได้ขี่แบบโคตร hard enduro มันขี่แค่แบบว่า enduro เฉยๆเราไม่จำเป็นต้องใส่โช้คเทพขนาดนั้นครับ
อืม อืมไม่ต้องนะฮะแค่นี้ก็ถือว่า
ใช่ครับ
อ่ะสุดๆในระดับหนึ่งแล้ว
อันนี้ก็คือสุดสุดในสุดแล้ว
สุดในรุ่น
อันนั้นคือสำหรับนักแข่งเลยครับ
อ๋อเราเพิ่ง เขาเรียกว่าเริ่มต้นนะคุณผู้ชม
ใช่ครับผม แล้วก็เซตนี้ครับ ดูไม่มีอะไรมากครับ
ดูไม่มีอะไรแต่แสนกว่านะคุณผู้ชม
150,000 ครับ
โอ้มีเบาะเจลไหม
<laughs>
เบาะ
ปกติวิบากเราแทบไม่ได้นั่งบอกกันอยู่แล้วครับ
ส่วนใหญ่ก็เยอะนะอ่ะโอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลาก็เดี๋ยวเราใส่ยัดของแต่งเลยราคาเท่าไหร่นะมึงพูดไปยังวะ
150,000ครับของแต่งกองนี้
ไม่ใช่เฮียลดดิ
คันนี้500,000ทอน200
500,000 ทอน200ก็คือ
499 800
499,800 นะคุณผู้ชม
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูกันนะก็ใครสนใจก็มาติดต่อน้องไม้ดูได้นะ
ครับ ได้ครับผมถ้ายังไงก็ลองดูนะครับ ลองทักเข้ามาลองถามราคาก็ได้ ลองถามโปรโมชั่นก็ได้
มีเบอร์ไหมมีเบอร์ไหม
มีครับก็โทรมาเบอร์ 0899199614 ครับ
ได้
Message homie, ain't no flexing on me. My attorney gon' call and collect. Blessings on blessings for me. My successes only made them envious. They got upset. I had to put all their egos in check. I want the money, the power, respect, and I heard you know so and so. You not a threat, cause I really know so and so. They like my family, so they go.
อ่ะอันนี้ก็ตอนใส่แล้วนะคุณผู้ชมมาหล่อๆเฟี้ยวๆแสนกว่าเหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลยเว้ยเฮ้ยใส่ครบปะเนี่ยของอ่ะ หมดไปแสนกว่าเหมือนไม่ใส่หาอะไรเลยวะ อ๋อก็หลักๆที่เห็นเลยก็มีท่อนะคุณผู้ชมนี่ แล้วก็การ์ดอะไรพวกนี้นี่ การ์ดดิสสวิงนะฮะ การ์ด arm นะฮะ ท่อคอท่อมาเรียบร้อย ตัวดึงนะฮะ ไฟหน้า LED แล้วนะฮะ ตัวการดิสหน้านะฮะ ชุดตัวนี้นะฮะ เมื่อกี้ไป test มา งงๆนะฮะ ต้องใช้เวลาเลยคุณผู้ชม เพราะว่าเวลาเราใช้เนี่ย อันเนี้ยเป็นคลัตช์นะ อันสั้นจะเป็นคลัตช์อันยาวจะเป็นเบรก นะทำไมให้กูใส่ตัวนี้วะ ไม่เข้าใจเพื่ออะไร
ตัวนี้ครับพอเวลาเราอยู่บนเขาอ่ะมันจะมีบางช่วงที่เราอยู่ข้างรถใช่ไหมครับแล้วเรากด
คืออันนี้มันคือเบรกหลังนะคุณผู้ชม
ใช่แล้วเรากดเหยียบเบรกหลังไม่ได้ ถ้ามันอยู่บนเนินอย่างนี้นะครับใช่เราก็กดเบรกแล้วเราก็บีบคลัตช์แล้วก็สตาร์ทแล้วก็ปล่อยให้รถไหลขึ้นเนินไปใช่ครับ
อ๋อ ใช่ใช่ อ๋อ มันคืออย่างนั้นแต่เมื่อกี้ไปลองขี่วนสองรอบแม่งดับสองรอบเลยนะเพราะว่านิ้วมันได้นิ้วเดียวเลยนะคุณผู้ชม
ต้องใช้เวลาสตาร์ท
มันเอาใส่เข้าไปได้แค่นิ้วเดียวเออ
ใช่ครับ คือ
ต้องหัด
การใช้งานจะเป็นอย่างนี้ครับ ใช้สองนิ้วอย่างนี้คือแรกๆจะงงครับแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะเริ่มทำความเข้าใจได้ครับ
งงมากๆคุณผู้ชมเมื่อกี้ดับเป็นว่าเล่นเลยนะฮะ
<laughs>
อ่ะหลักๆก็ประมาณนี้อ่ะคุณผู้ชม ก็วันนี้จบไปนะสำหรับการออกรถเจ้า KTM SIXDay นะฮะก็ขอบคุณน้องไม้ด้วยนะฮะที่ดูแลตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะใคร
ครับผม ครับพี่ครับผม
สนใจรถรุ่นนี้ก็ติดต่อมาที่น้องไม้ที่
ได้ครับช่วงนี้ก็รีบติดต่อรีบโทรมาจองแล้วกันครับเพราะว่ารถจะหมดแล้วครับรถผมมาอีกรอบ7
เพราะอะไรครับเพราะอะไรครับ อ๋อ
คันครับตอนนี้จองไปแล้ว4 คัน
โอ้ยอดดีนะ
ใช่ครับลูกค้ารอครับ
รถเป็นกระแสมากนะคุณผู้ชมก็ใครสนใจมาโทรหาน้องไม้ดูได้นะฮะตามเบอร์โทรที่แจ้งไว้คลิปหน้าเราจะเป็นคอนเทนต์อะไรนะฮะเราอาจจะมีไปขี่ริมทะเลนะฮะหรือว่าเป็นคอนเทนต์อะไรแหวกๆแนวนะฮะก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะก็ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องตาหนวดมีกล้องกันด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม มันแน่นอน เอ้ยเดี๋ยว รถอันนี้มันไม่มีกุญแจถูกไหม ก็คืออย่างนี้นะคุณผู้ชมแค่ขยับรถเนี่ย หรือว่าเปิดสวิตช์นะอ่ะ เนี่ยประมาณเนี้ยเดี๋ยวมันก็ติดละ เนี่ยติดเลย คือ ไม่มีกุญแจนะคุณผู้ชมไปจอดส่งๆนี่พวกเอาไปได้เลยนะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันนะคุณผู้ชมเปลี่ยนท่อแล้ว อย่างลั่นนะบอกเลย โอเค เดี๋ยวฝากติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะฮะว่าเราจะไปทำคอนเทนต์อะไรนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
Heard they checking for me, no one checking on me, so I had to go run up a check. I got the message.